โอเค โอเคครับวันนี้ผมจะมาเดามีมสมองเน่าฮะ มีมอิตาเลียนนะ มาดูกัน บิมบาลาโบลิคุลุคูบีใช่ไหมอ่ะ ตัวนี้ แล้วก็นักเลงฟาอะไรผมไม่รู้ไปตรงนี้ เฮ้ยเหี้ยถูกเฉยวัดกติอ๋อ น่าจะตัวนี้ฮะโคตรสมองเน่าเลย นักฆ่าคาปูชิโน่ตัวนี้อะโนริโตะเบนบิโดเบนบิโตะมันคือตัวอะไรวะ <laughs> นี่บอกวะ ฮะ ตุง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 ซาฮูโอ้โห อันนี้โคตรง่ายเลย ไหน บนกุตี้เหลืออาบาตัวนี้เปล่าวะหรือตัวนี้วะตัวนี้เปล่า ตาลาเลโลตาลาลาโคกุฟันอ๋อเนี่ยตัวนี้เปล่าวะไอ้เหี้ยมึงพากูมาทุ่งๆเลยเหรอ ตัวนี้เหรอ ฮะ ตัวนี้เหรอ ฮะ โบเนกาบาเลคือนี่เหรอ เอ้าผมก็ตอบถูกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทาราโลตาลาเลโลตาลาลาอ๋อตัวนี้เหรอ เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้ป่ะเฮ้ยบอกใช่ ตัวนี้ป่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะ ตัวอะไรวะ ผมไม่ได้สมองเน่าขนาดนั้น ผมไม่ได้รู้จักทุกตัว รู้จักแต่ตัวดังๆบัดดี้เพื่อนไอ้เหี้ยถูก อันนี้ก็ อ๋อ ไอ้ตัวนี้เหรอ ไอ้เหี้ยนี่โคตรสมองเน่าเลยปะเนี่ย <laughs> บลมบลมตัวนี้ แล้วก็กะละละมาละดำดุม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 บมนี่เหรอมันตัวอะไรปลาโลมากล้วยเหรอ <laughs> ปลาหมึก ปลาหมึกตัวนี้เปล่าตัวนี้ป่ะตัวนี้เหรอ <laughs> ต่อไปฮะสเกตโตอิทแคทตัดฮิปโปฮิปโปอ๋อยูดินดินดิน นะไอ้ปลาอ้วนนะ เฮ้ยทุกคนดูดิ20แล้ว โดมิโคอ๋อคาปิบาร่า คาวาโลอุ้ยมีตัวนี้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตู้แช่แข็งอ๋อนี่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 ฟอร์ลูลีฟ ไอเชี่ยนี่สมองเน่ามาแต่ไหนนะเฮ้ย ยีราฟอะยีราฟตัวนี้ ตัวนี้เปล่าวะ รีผมเดินตามไปชุดขา ไอ้เหี้ยกูโดนเกลียน ลาวาค่ะนี่แหละด้านหน้านี่แหละ แล้วก็ไอ้นี่ ผมดูไอ้ชุดขาวเนี่ยมันไปตรงไหนผมไปตรงนั้นน่ะ29แล้ว What the fuck นี่ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทอปี นี่เปล่า ว้าวแล้วนี่ก็ เออ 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 เฮ้ยกูตายไอ้เหี้ย เอออุ้ยทุกคนโคตร นี่ผมอัดมาแค่4 นาทีนะเนี่ย เหี้ยตกอีกแล้วไอ้เหี้ยเอาใหม่อะทุกคน ไอ้เหี้ยมันรอดได้ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตรงนี้ไง สมองเน่าเกินไปเปล่า ตรงนี้ <laughs> มีอะไรผมเนี่ยฆ่าทุกคนทงทงทงด้วยเหรอฆ่าทุกคนด้วยทงทงทง อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อก็ว่าอยู่ทำไมผมเห็นนี่ ปฏิสัมพันธ์ ไหนดูดิผมขี่ไปไหนได้เนี่ย โอ้โห ขี่เรือโจรสลัดนี่ ผมไม่ได้สมองเน่าขนาดนั้นนะฮะ มีการเกิดใหม่ด้วยผมไม่เกิดใหม่หรอก จะเกิดใหม่ทำไมเล่า ผมชนะแล้วเนี่ยผมไม่ต้องการเกิดใหม่ฮะ จุบจุบ เอาไอ้เหี้ยนั้นไอ้ชุดดำ ไอ้ชุดดำไม่ได้เกิดใหม่แต่มันได้ไปตาย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดีนะ มีออบบี้เล็กๆน้อยๆให้เราเล่นด้วย ลองไปเล่นดูดิ ไปไป ไป ไป ไปด้านบนนี้มีอะไรวะ ลองกระโดดเล่นออบบี้ไปเรื่อยดูฮะ มันจะมีอะไรผมโดดมาเริ่มสูงขึ้นแล้วเนี่ย คือแบบ มันไกลขนาดไหนวะ โอ้โหไอ้เหี้ยพากูไปอยู่พากูไปหาพระเจ้าเลยวะนะ <laughs> คือตอนนี้ผมเสียวตกมากเลยนะ อุ้ย โคตรเสียวตกอะ เฮ้ย โอ้ย มันจะไปเรื่อยๆนะ ไปจนกว่ามันจะถึงจุดสูงสุดเลยนะฮะโอ้โห โอเคฮะผม ไม่เล่นนะฮะ เออ ไหนดูอีเลียนนี่ดิ อ๋อ เฮ้ย มีชายนี้ด้วยแฮะ น่าสนใจนี่ สวัสดีไอ้หนุ่ม ผมมายืน AFK ออกไปแล้วเนี่ย ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ เออ ก็คลิปสั้นๆนะ บ๊ายบาย